สวัสดีครับพี่น้องป้องปายสุผู้ทุกคนครับ วันนี้หนุ่มกอล์ฟ พาแซ่บ พาพี่พาน้องมากินผัดเผ็ดเอี่ยนครับ หรือว่าผัดเผ็ดปลาไหลครับ ปลาไหลได้มาสดๆ ครับ พี่น้องไปหามาครับ เพิ่นเลยเอามาให้ครับ โลหนึ่งครับ กับบรรยากาศฝนตกรินๆ ครับ มีขั้นตอนจั่งใด เดี๋ยวสิพาพี่พาน้องไปเบิ่ง แล้วก็ไปกินนำกันครับ มาเลยครับ
เดี๋ยวนะ ตัดหัวทิ้งไป
นี่เพิ่นใส่บั้งเลย ว่าปลาไหลเบ็ดนะ
โอ้ย ปลาไหลเบ็ดก็ตายมันตกตัวเนาะ
อ๋อ
บ่ได้ดอกปลาไหลเบ็ด มื้อหายากกินยากปลาไหลเบ็ด อันนี้
เจ้า
อันนี้มันขังไว้หลายมื้อแล้วมัน
เพิ่นได้อีกจัก 2 โลก็สิซื้อเพิ่นอยู่ดอก เพิ่นฝากโลหนึ่งไว้ถ้าต้มจักโล หากินยาก ต้มมันนี่ 3 เดือน 4 เดือนแล้วจั่งมี ตัดสบออก จมูกออก
ไม่แจ้ง ไม่แจ้ง
โอ้ย
ถ้าให้บักเขือสุกครับพี่น้อง เฮาก็จั่งสิมาปรุง แล้วก็ไปกินกันได้เลยครับ รออีกจักหน่อยครับ บักเขือสุกแล้ว เป็นการปรุงครับ ใส่หอมหัวใหญ่ ใส่กะเพราครับ แล้วก็มาชิมกันครับพี่น้อง ใบกะเพรา
ปิดแก๊สเลย
เป็นตอนสุดท้ายครับ
ปิดแก๊สเลย เลยแห้ง
ไปชิมครับพี่น้องบัดนี้ กินเลยครับ
มานี่ ซุมบาซุมเหล็กมันเปื่อยหมดแล้ว
เจ้าว่ามันสิลอก
ฝามันตกลง
มันสิลอกแบบใด มันสิลอก
ก็ลอกจักหน่อย พอไปฮอดเฮือนนี่เนาะ พอมันบ่ขัง
ปลาไหล ปลาไหล
ลอกแล้วผู้ใดล่ะสิมาลอก
มันกูลง มันก็ลงคือเก่าเนาะ ลง บามันบ่มีหรอก
อันนี้มองงานไหม
แต่
บุญก็หมดสภาพแล้ว มันก็แตก
หมดสภาพ
นั่นไหม มองที่อันพ่อใหญ่เลี้ยงอันขามคนนี้เล่าไหม บอกเราแกะขึ้น บอกเราแกะขึ้น แกะขึ้นจักสองสามหน่อย แล้วสิมึงบัดนะว่าหม่องนั้นมันสิตันหม่องนั้นล่ะ
แต่ว่าเรามื้อวานนี่วัดกับเราอยู่ว่าไปพุ่น วัดเราว่าจักเม็ด เอาไม้วัดดูจักเม็ด หาเราเอาของมันลงคง
วัดจากไหน
ประมาณนั้น
ซอยเฮา
วัดที่ไหน
ทางเข้าซอยเฮาสิ
แต่เฮียนไม่ยอมไปวัด
พอมันลง เอาท่อลงเลย
หาเฮ็ดเป็นร่อง
เออ ท่อลงเลย
100 เมตรพอดี 100 เมตรพอดี จากหน้าเฮียนแม่ยอง วัดอยู่ เขาก็ชวนอยู่แล้ว ลอกก็ลอกตัวเรา มื้อใดเอาผมว่างอยู่ดอกช่วงนี้ซั่น สิลอกมันเป็นจักหน่อย เพราะมันบ่ขัง
ทางมันเป็น
หม่องนี้เขามาวัดดูดู แต่เขายังบ่เอามาใส่ให้เฮาจักเทื่อ อบต.
มันมีแบบ มันมีหม่องอันนี้แหม นี่แหม เขาเว้ากันอยู่แหม เขาออกไปหัน เขาเฮ็ดหม่อง
เอิ้นผู้ใหญ่บ้าน เอิ้นหยังมาเบิ่งหยังมาเบิ่ง
เออแต่บอกตูนว่า อันเพิ่นคือนั่นบ่ดูแลแต่บุ <laughs> ตูนก็เลย ยามไหนบุ อันบ่ทันได้มาดอกแม่น้องยามใดบุว่าซั่นว่าแต่ในเบิดฝนซั่นน่ะ อันเบิดฝนมันจังสิอันนี้มันหม้องหันมันตื้นหม้องหันมัน
มันเป็นคุมแห้ง
มันคุมแห้งหม้องนี้มันคุมแห้ง
หม้องนี้มันต่ำมันบ่เป็นหยังดอกร่องน้ำมันตันซื่อ
อืม
คันร่องน้ำบ่ตันมันก็ไหลอยู่ แต่กี้ก็บ่เคยมีปัญหานะ
แม่นแต่กี้ทางนี้ก็บ่เคยมีปัญหา
ต้องใจคลิปครับพี่น้อง ชอบก็กดไลค์ กดไลค์ กดแชร์ ซับสไครบ์ให้แหน่นะครับ ในช่องหนุ่มกอล์ฟ พาแซ่บครับ คลิปนี้เอาส่ำนี้นะครับพี่น้อง คลิปหน้าพ้อกันใหม่ สิมีอาหารอิหยังแบบอีสานอีสานมาให้กินครับพี่น้อง พ้อกันใหม่ครับผม